วุยอ๋องแล้ว ท่านควรทำความเคารพวุยอ๋อง
โจสิด คารวะวุยอ๋อง
ช้าก่อน พี่ใหญ่ ท่านมีราชโองการแต่งตั้งแล้วเหรอ
นี่เป็น ราชโองการจากท่านแม่
ฮะ แล้วมันถูกต้องหรือไง ท่านพ่อสั่งให้ข้ามาลั่วหยาง พร้อมกับคำสั่งเปลี่ยนผู้สืบทอด
หากเป็นเช่นนั้น เจ้า รับคำสั่งเป็นหนังสือหรือเป็นเพียงคำพูด
เป็นหนังสือคำสั่ง
หากหนังสือคำสั่ง ก็นำมาให้ข้าดู
คือ หนังสือคำสั่งถูกน้องสามโยนลงเตาเผากลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว เออ
<laughs> น้องรอง ข้าขอถามเจ้า ท่านพ่ออยากให้ใครเป็นผู้สืบทอด
แน่นอนว่าเป็นน้องสามโจสิทธิ์ <laughs> คุณชายรองนี่ช่างเป็นเรื่องตลกซะจริงจะมีใครในโลกที่ไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญใครจะยอมทำลายอนาคตตัวเองลงในเตาเผาเช่นนี้ที่ท่านพูดมาจะมีใครเชื่องั้นเหรออ๋อเว้นเสียแต่คนที่ไม่สมประกอบเท่านั้นแหละความจริงแล้วคงไม่มีคนปกติที่ไหนเขาทำกันเช่นนี้เอะ เอะ คุณชายสามหรือว่าท่านเป็นคนไม่ปกติอูจื้อเจ้า
หูจื้อ อย่าหยาบคาย น้องรอง เจ้ากับข้าเป็นพี่น้องแม่เดียวกัน ดังนั้นข้าก็จะไม่ถือความอะไร แต่ข้าอยากถามเจ้าว่า เจ้านำทหารมา ก็เพราะว่าเจ้าต้องการ ชิงบัลลังก์ข้างั้นเหรอ
ข้าไม่เคยสนใจเรื่องบัลลังก์มาแต่น้อย พี่ใหญ่ อย่าลืมสิว่า ข้ายังเป็นโหแห่งหยานหลิงรับคำสั่งท่านพ่อคุ้มกันฉางอัน
<laughs> ดี ก็ดีแล้ว งั้น ข้าสั่งให้เจ้าจงประจำการ ที่ช้างอันต่อไปจงไปซะ
ท่าน
พี่ใหญ่
โจจือเจี้ยน ตอนนี้ ข้าฉลองชุดวุยอ๋อง แล้วเจ้า ไม่รู้งั้นเหรอว่าต้องทำเช่นไร
โจสิทธิ์ ถวายบังคมวุยอ๋อง
ท่านแม่ล่ะ เรียกคุณชายรองทหารกำลังพาครอบครัววีอ๋องมา ใกล้จะถึงแล้ว ก็ได้ เราท่านแม่มาก่อนแล้วค่อยคุยกัน คุณชายใหญ่ ข้าไม่อาจทนเห็นท่านข่มเหงน้องชายของท่านได้อีกแล้ว แม่ทัพเขา ท่านกำลังพูดอยู่กับวุยอ๋องนะท่านก็ควรจะรู้อะไรควรพูดไม่ควรพูด <laughs> ข้าเขาทู เป็นอัศวินพยัคฆ์เสือดาวคอยคุ้มกันใต้เท้ามาหลายสิบปี และข้าก็เห็นคุณชายทุกท่านตั้งแต่เล็กจนโต ใต้เท้าเพิ่งจากไปข้าก็ไม่อาจทนเห็นคุณชายใหญ่กำลังฝ่าฝืนความประสงค์ของใต้เท้า
แม่ทัพเขา ท่านพูดจาคลุมเครือเช่นนี้ งั้นข้าคงต้องถามท่านว่าท่านพ่อประสงค์อะไร
ใต้เท้าเขียนไว้ว่า ให้ประหารคนผู้นี้ กุยหุยและพวกก็ต้องโดนโทษประหารเพื่อปกป้องดินแดนต้าเว่ยนี่เจ้า เจ้าโกหก วุยอ๋อง โปรดจะไปฟังคำพูดไร้สาระเขาเสียสติไปแล้ว
แล้วท่านพ่อบอกหรือไม่ว่าจะทำอะไรกับข้า
ใต้เท้าสั่งคุณชายรอง และพวกเราให้ช่วยคุณชายสามขึ้นเป็นวุยอ๋อง ถอดท่านจากผู้สืบทอดรับตำแหน่งโหแทน
<laughs> เอ้ย ดูสิ แม่ทัพเขา ข้าเข้าใจดีว่าท่านภักดีต่อท่านพ่อ ท่านพ่อจากไป ท่านก็ต้อง เสียใจมากเป็นเรื่องธรรมดา ตอนนี้ท่าน เสียขวัญและกำลังใจมาก
ท่าน สิ่งที่ท่านเขาพูดคือคำสั่งจากลายมือท่านพ่อ โจฮิวและเจ้าหน้าที่ในที่นี้เป็นพยานได้
ข้าโจจือเจี้ยน ขอสวามิภักดิ์ต่อวีอ๋อง
ท่าน